สวัสดีค่ะ ร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้บ้านปัญญานะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูชุดเซ็ตห้องนอนนะคะสำหรับอันนี้เป็นไม้สักแท้ๆเลยนะคะ จริงๆทีวีเนี่ยถ้าอยู่ในห้องนอนมันต้องตั้งเข้าหาเตียงใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรากลัวว่าคุณผู้ชมจะไม่เห็นนะคะ ก็เลยตั้งหันหน้าออกอย่างนี้ก่อนนะคะสำหรับที่วางทีวีอันนี้นะคะ มันยาว 2 เมตรนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะโมเดิร์นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นบานเปิดซ้ายขวานะคะ คุณผู้ชมค่ะแบบนี้นะคะใครที่ชอบความโมเดิร์นเนี่ยมาที่ร้านบ้านปัญญาได้เลยนะคะ เพราะมีทั้งแบบโมเดิร์นแล้วก็ไม่โมเดิร์นนะคะ แต่ว่าทำจากไม้สักแท้ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็สำหรับเตียงตัวนั้นนะคะ ก็ออกสไตล์โมเดิร์นตู้หัวเตียงก็ออกแนวโมเดิร์นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตู้หัวเตียงก่อนเป็นไม้สักแท้ๆนะคะ ราคาเท่าไหร่เอ่ยนะวันนี้นะคะ 2,990 นะคะ ก็มันจะเป็นแบบมนๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ใครที่ชอบความเป็นไม้สักแต่ว่าไม่ชอบแบบโบราณ มาที่ร้านบ้านปัญญาได้เลยอยู่ติดถนนราชพฤกษ์นะคะสำหรับเตียงตัวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะคะ <laughs> มองไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวจะทิ้ง ราคาไว้ตรงข้างล่างนะคะ กดดูตรงข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับเตียงไม้สัก6 ฟุตตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบโมเดิร์นเหมือนกันนะคะ คือเป็นบานแบบว่า เป็นไม้สักแท้แล้วก็บานมันจะต่อกันแบบนี้ อันนี้พอดีมันไม่ชัดไม่ค่อยชัดนะคะอ่ะ เป็นบานเลื่อนนะคะ ตู้เสื้อผ้านี้เป็นบานเลื่อนแบบตอนเดียวนะคะ ก็คือแยกตรงกลาง เอาขึ้นชั้น 2 ชั้น 3เนี่ยได้เลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยเกิน 100% นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็อันนี้สูง 2 เมตร เหมาะกับคนที่สูงแค่พอเพียงนะคะ สำหรับไซส์คนไทยนี่ก็คือสูงพอเพียงอะเนาะ อันนี้สักซื้อให้คุณแม่เนี่ยโอเคเลยเนี่ยกำลังสวย ยาว 2 เมตรนะคะ จะเก็บเสื้อผ้าเราเนี่ยซื้อมาราคาแพงๆเนี่ยเราก็ต้องเนาะ เอาให้มันแบบเหมาะสมกับเสื้อผ้าที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งแบบรูปร่างมันก็จะแปลกๆแบบโมเดิร์นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนึงนะคะ สำหรับอันนี้ก็เป็นชั้นวางทีวีที่แบบว่าอันนี้คือมือจับเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็สำหรับอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าแบบโมเดิร์นอีกแล้วค่ะ มีขาแบบนี้เลย ทุกอย่างเป็นไม้สักนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าเขาวางต่อกัน2หลังนะคะ อันนั้นจะเป็นสูง 2 เมตร แล้วก็หน้ากว้างตรงนี้เมตร60สำหรับอันนี้สูง 2 เมตร หน้ากว้างเมตร20ทุกอย่างแยกอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เวลาไปส่งเนี่ยเขาก็ถอดบานซ้ายขวาไปนะ อันนี้ก็เหมือนกันถอดซ้ายขวาถอดบานออกแล้วก็แยกเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสองฝั่งแล้วก็ไปประกอบที่หน้างานเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ จะถอดประกอบกี่ครั้งก็ไม่ต้องห่วงนะคะ มันเป็นไม้สักแท้เนื้อมันเหนียวอ่ะมันไม่ต้องกลัวแบบว่าเดี๋ยวน็อตจะคลอนหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเตียงไม้สักแท้ขนาด6 ฟุตนะคะ คุณผู้ชมค่ะมันแบบมนๆอย่างนี้นะคะ ราคาก็เดี๋ยวดูก่อน หาราคาไม่ค่อยเจอนะคะนี้ ตัวนี้ราคา 14,500 นะคะ คุณผู้ชมเป็นไม้สักแท้ ถ้าใครที่อยากได้อย่างที่บอกอยากได้ไม้สัก แต่ว่าอยากได้แบบ modern หน่อยมาที่ร้านบ้านปัญญาเลยนะ สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 098-428-7619 นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ